ก็ ทำนั่นทำนี่ปั้นบ้านมั่งก่อสร้างบ้านมั่งทำโน้นทำนี่อะไรเงี้ยไปโน่นไปนี่เพื่อที่จะกระตุ้นเราอะแล้วจะนำอะไรมาเสนอให้แก่มนุษยชาติที่มันใหม่แปลกสดเฉียบขาดแล้วก็ ร่วมสมัยพวกคุณเหมือนปลาคุณอยู่แต่ในหนองน้ำผมเป็นทั้งนกแล้วผมเป็นทั้งเต่าผมบินก็ได้ผมคลานไปก็ได้ผมอะไรเงี้ยทีนี้คุณ คุณเป็นพวกกบใต้กะลาคุณก็เห็นแต่กะลาของคุณเล็กๆเนี่ย ผมจะไปเล่าเรื่องท้องฟ้าให้คุณคุณคุณก็รับไปได้คุณไม่รู้คุณไม่รู้จักท้องฟ้า ผมจะเล่าให้คุณถึงมหาสมุทรเลยคุณก็รู้ไม่ได้เพราะ พวกคุณเป็น กบอยู่ในกะลาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงพวกหนูถึงจะออกจากกะลาได้อะคะ
คุณก็ต้อง คือถ้าสมมติว่าคุณเป็นทาสใช่ไหมคุณจะบอกว่าเมื่อไรเขาจะให้เราเมื่อไรเราจะมีโอกาสคุณเป็นทาสคุณไม่มีวันที่จะมีโอกาสคุณต้องแหกข้อคุณต้องปลดโซ่ตรวนคุณต้องทำยังไงก็ได้ที่จะให้พ้นจากความเป็นทาส ไอ้นี่เหมือนกันน่ะทำยังไงคุณจะรู้จักยุโรปคุณจะรู้จักอเมริกาคุณก็ต้องขยันหมั่นเพียรคุณก็ต้องทำการทำงานคุณก็ต้องมีเงินแล้วคุณก็สร้างตัวคุณมาให้มีโอกาสแล้วคุณจึงจะไปเห็นในยุโรปและในอเมริกาแล้วไปทั่วโลกแล้วคุณก็จะกลับมาได้ตระหนักว่า สิ่งที่คุณเห็นนะคุณจะเอามาทำอะไรให้เป็นประโยชน์แล้วคุณจะมานั่งรอคอยเมื่อไหร่คุณจะได้ไปเมื่อไหร่คุณจะได้โน่นได้นี่ มันไม่ได้หรอกคุณต้องเสาะแสวงหา คุณคิดดูเถอะว่าเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนอย่างที่ผมบอกตะแก ถ้าผมรอรถไฟตะแกผมก็ไม่ได้ไปกรุงเทพ การที่เมื่อเจ็ดสิบห้าปีที่แล้วนะผมต้องนั่งรถคอกหมูนะข้างล่างเนี่ยเขาเอาหมูใส่ไว้ แล้วแล้วเขาไม้พาดไว้แล้วเราก็อยู่บนไม้พาดไอ้หมูร้องอีจ้าอยู่ตรงรถสิบล้อแล้วนั่งวันแรกเนี่ยผมนั่งจากเชียงรายเนี่ยไปงาว นอนที่งาวหนึ่งคืน คืนที่สองก็นั่งจากงาวเนี่ยไปลำปาง เป็นคืนที่สอง คืนที่สามเนี่ยรอไปจนถึงสามทุ่ม รถไฟถึงจะมาจากเชียงใหม่ มาที่ขุนตาลมารอรถอยู่ที่ลำปาง สามทุ่มคุณนั่งจากลำปางไป ตอนพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคุณไปถึงปากลำโพ เขาเปลี่ยนเครื่องจาก รถไฟที่ใช้ใช้ฟืนเนี่ยให้เป็นรถไฟหัวจักร คุณก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ปากลำโพนครสวรรค์แล้วไปอีกวันหนึ่งคุณถึงจะถึงกรุงเทพ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาเนี่ยเจ็ดวันไปเรียนหนังสือ ตรงคุณต้องเดินมาจากในราวป่าก่อนเพื่อที่จะขึ้นรถคอกหมู แล้วพอผมเล่าอย่างนี้นะ คุณสุกิจนิมานเหมินบอกโถเอ้ยกระจอก คุณรู้ไหมตอนที่ผมนักเรียนอ่ะ ผมถ่อเรือแม่ปะ จากแม่ปิงเชียงใหม่เนี่ยนะถ่อขึ้นมาที่นครสวรรค์เนี่ย สิบเก้าวัน จากเชียงใหม่มานะ คุณถ่อไม่ใช่ถ่อตามคุณต้องถ่อถ่อข้ามถ่อฝืนเรือมาใช้เวลาสิบเก้าวัน แล้วจึง นั่งรถไฟไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แต่ผมเจอ พงเจ้าจุลจักรพงศ์โอ้ยกระจอก เมื่อฉันยังเป็นเด็กๆเนี่ยนะ ฉันเนี่ยนั่งรถไฟนะจากกรุงเทพเนี่ยนะไปที่บัตเตอร์เวิร์ธ สามวันสามคืนแล้วจากบัตเตอร์เวิร์ธฉันต้องไปต่อเรือที่ปีนัง แล้วฉันนั่งจากปีนังเนี่ยไปที่ปอร์ตสมิธปีครึ่ง และฉันนั่ง รถไฟอีกปีครึ่งจากปอร์ตสมิธเนี่ยข้ามทรานไซบีเรียไปเรียนหนังสือที่เลนินกราด กับเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูนาถซึ่งเป็นพ่อของท่านที่ไปเรียนที่รัสเซียมึงคิดดูเถอะเติบโตขึ้นมาในรถไฟเนี่ยสามปี แล้วสมหาอะไรกับที่จะไปเรียนอย่างพวกคุณเนี่ย คุณต้องต่อสู้